ตอนที่ 833 ราชามังกรพยัคฆ์มองดูหลี่ชีเย่ จากนั้นก็มองดูบุตรีของตนเอง และยิ้มอย่างมีเลศนัยและกล่าวว่า ในเมื่อบุตรสาวของข้าลุ่มหลงขนาดนี้แล้ว ในฐานะพ่ออย่างข้าจะทำอะไรได้อีก เซียวเซียนเอ๋ย เช่นนั้นเจ้าก็อยู่ที่นี่กันแล้วกัน แต่ว่าเจ้าจะหลบหนีไปไหนไม่ได้ นายน้อยหลี่ไปไหนเจ้าต้องตามไปที่นั่น ข้าไม่ได้ต้องการเป็นพี่เลี้ยงให้กับป้อมปราการอสูรหรอกนะ หลี่ชีเย่ปฏิเสธทันทีกับคำกล่าวเช่นนี้ของราชามังกรพยัคฆ์ ราชามังกรพยัคฆ์ยิ้มอย่างมีเลศนัยและกล่าวว่า บุตรีของข้านั้นไม่เลวเลยทีเดียว ท่านให้นางอยู่ข้างกาย รับรองว่าจะมีส่วนช่วยได้มากในอนาคตอย่างแน่นอน เอาล่ะ นายน้อยหลี่ บุตรีของข้า ข้าก็วานให้ท่านช่วยดูแลให้ดีก็แล้วกันนะ หลังจากสั่งเสียแล้ว ราชามังกรพยัคฆ์ก็เดินทางจากไป และทิ้งหลงจิงเซียนเอาไว้จริงๆ การกระทำของราชามังกรพยัคฆ์ได้สร้างความงุนงงให้กับปีศาจกิ้งก่าสีตากับพวก มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เอาเสียเลย ยังไม่ต้องพูดถึงว่าหลงจิงเซียนนั้นเป็นคุณหนูของป้อมปราการอสูร แค่อาศัยรูปโฉมของหลงจิงเซียนที่เป็นหนึ่งไม่มีสอง อาศัยพรสวรรค์ที่พบเห็นได้ยากยิ่ง นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทอสายตามองไปทั่วทั้งดินแดนโลกสมุนไพรหิน ผู้ที่คิดจะแต่งงานกับหลงจิงเซียน เรียกได้ว่าสามารถเข้าแถวเรียงกันตั้งแต่ใต้สุดยันไปถึงเหนือสุด อย่างไรก็ตามเวลานี้ ราชามังกรพยัคฆ์กลับยกบุตรีที่เป็นหัวแก้วหัวแหวนให้กับหลี่ชีเย่อย่างนั้น นี่ช่างเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อจริงๆ เรื่องเช่นนี้เหมือนดั่งเป็นภรรยาผู้งดงาม จู่ๆก็ตกลงมาจากสวรรค์อย่างนั้น ไม่น่าเชื่อยิ่งกว่าได้รับอาหารมื้อกลางวันโดยเปล่าเสียอีก ไปจริงหรือ คงไม่ได้แอบอยู่ตรงไหนสักแห่ง ถือโอกาสข้าเผลอ แล้วจู่โจมจับข้ากลับไปยังป้อมปราการอสูรหรอกมั้ง แม้แต่หลงจิงเซียนก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อ แล้วก็ค่อยๆโผล่หัวออกไปมองรอบๆ เหมือนกับเป็นขโมยอย่างนั้น เมื่อหลงจิงเซียนเห็นว่าบิดาของนางกลับไปแล้วจริงๆ นางก็ดีใจที่สุดถึงกับกระโดดตัวลอยและกล่าวอย่างดีใจว่า เย่ ในที่สุดก็เป็นอิสระแล้วล่ะ จากนี้ไปข้าอยากจะไปไหนก็ได้ตามใจชอบแล้ว ผู้หญิงประสาท เจียนหวูซวง มองดูนางด้วยท่าทีหยิ่งยโสเยือกเย็น และกล่าวด้วยน้ำเสียงอารมณ์ไม่ดี หลงจิงเซียนจ้องมองนางเขม็ง และตอบโต้ทันทีฮ่อไม่พอใจเหรอ เกรงว่าข้าจะแย่งความโดดเด่นของเจ้าไป ดังนั้นจึงต้องการรีบเร่งไล่ข้าไปให้พ้น เจียนหวูซวงเหลือบมองอย่างเย้ยหยัน และกล่าวด้วยท่าทีเย็นชาและหยิ่งพยองว่า อาศัยผู้หญิงประสาทเช่นเจ้าน่ะหรอ ข้าขี้เกียจจะแย่งกับเจ้า การที่หญิงสาวสองนางทะเลาะกัน พวกของปีศาจกิ้งก่าสี่ตา ต่างก็หลบไปให้ไกล ไม่ต้องการจะโดนลูกหลง ฮะ ไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจ ข้าไม่แย่งชิงกับเจ้าหรอกนะ หลงจิงเซียนเชิดหน้าขึ้น ทำท่าทีเหมือนหญิงพยองมากกว่าเจี้ยนวูซวง10 เท่า เอาล่ะ ต่อไปนี้เจ้าก็อย่าได้ซุกซนก่อกวน หลี่ชีเย่กล่าว หากคิดจะอยู่ที่นี่แล้วก็ ต้องเชื่อฟังข้าเสียดีๆ ไม่เช่นนั้นแล้วข้าจะจับเจ้าโยนกลับไปป้อมปราการอสูร ฮะ ใครว่าข้าจะต้องเชื่อฟังคำของเจ้า หลงจิงเซียนส่งเสียงไม่พอใจออกมา ข้าจะไม่ร่วมทางไปกับเจ้า ข้าจะท่องเที่ยวไปยังสุดล่าฟ้าเขียว ไปมันทุกที่ สาวน้อย ข้าไม่มีอารมณ์ว่างพอที่จะมาซุกซนกับเจ้า หลี่ชีเย่จ้องมองนางทีหนึ่งและกล่าวด้วยท่าทีเฉยเมยว่า หากว่าเจ้าไม่เชื่อฟังข้าแล้วก็ เชื่อหรือไม่ว่าข้าจะจับเจ้ามัด และโยนเจ้ากลับไปยังป้อมปราการอสูร เรื่องแบบนี้น่ะข้าถนัดที่สุดเลย เจี้ยนหวูซวงยืนอยู่ฝ่ายเดียวกับหลี่ชีเย่ทำท่าทีถูมือลูบหมัดเตรียมพร้อมอย่างนั้น เจี้ยนหวูซวงอาศัยเจ้าน่ะหรอ ยังอ่อนหัดไป หลงจิงเซียนก็ไม่ได้แสดงท่าทีหวั่นเกรงต่อเจี้ยนหวูซวง แถมยังท้าทายอีกด้วย หลี่ชีเย่โบกมือแล้วกล่าวตัดบทหลงจิงเซียนว่า หวูซวง มัดตัวเจ้าไม่ได้ แต่ข้าคงไม่เกรงใจหรอกนะ ข้าให้เจ้าสองทางเลือกกับเจ้า 1. โยนเจ้ากลับไปยังป้อมปราการอสูร 2. ทำตามข้าอย่างว่านอนสอนง่าย และเชื่อฟังคำข้าแต่โดยดี หลงจิงเซียนจ้องมองหลี่ชีเย่ครู่หนึ่ง จากนั้นนางก็ยิ้ม รอยยิ้มของนางเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักที่ล้นเหลือ เป็นที่หลงไหลของผู้คน ทำให้ผู้คนต้องเคลิบเคลิ้มหลงไหล ถึงกับคล้องแขนของหลี่ชีเย่ไว้และยิ้มแป้นแลนว่า ข้าเป็นหญิงสาวที่น่ารัก และเชื่อฟัง ในเมื่อท่านพี่พูดเช่นนี้แล้ว ข้าก็ต้องเชื่อฟังอย่างดี ครั้นเอ่ยถึงตรงนี้แล้ว นางมองไปยังเจี้ยนหวูซวงและยิ้มและกล่าวว่า ท่านพี่ เจี้ยนหวูซวงต้องมารับใช้ท่านนะสิ จากนี้ไปข้าจะช่วยแบ่งเบาภาระให้กับท่านพี่ ให้เจี้ยนหวูซวงมาอยู่ใต้บังคับบัญชาของข้ากันแล้วกัน เจ้าฝันไปหรือเปล่า เจี้ยนหวูซวง มองหน้าหลงจิงเซียนและกล่าวด้วยท่าทีหยิ่งผยองและเยือกเย็นหลี่ชีเย่เหลือบมองหลงจิงเซียนแวบหนึ่ง สาวน้อย อย่ามาเล่นเกมกับข้า ข้อแรก เจ้าคิดจะแต่งงานกับข้า แต่ข้ายังไม่ต้องการแต่งกับเจ้า ข้อสองต่อให้ข้าแต่งกับเจ้า คนที่อยู่ข้างกายข้ายังไม่ต้องการให้เจ้ามาสั่งการ เอาล่ะ เวลานี้เจ้ามาอยู่ข้างกายข้า วูซวงมาก่อน หากนับตามลำดับก่อนหลังแล้ว เจ้าต้องเรียกหวูซวงว่าพี่สาว ฮะข้าไม่มีวันเรียกนางว่าพี่สาวหรอกนะ อย่าฝันไปเลย หลงจิงเซียนปฏิเสธทันควันด้วยความหยิ่งผยอง มามะ มารีบเรียกพี่สาวสักคำหนึ่ง ไม่แน่นักอาจจะมีประโยชน์กับเจ้าในภายหลัง เจียนหวูซวงวางมาดในฐานะพี่สาวขึ้นมาทันทีเหมือนกัน และกล่าวด้วยท่าทีจริงจัง ฝันไปเถอะ หลงจิงเซียนกล่าวด้วยท่าทีหยิ่งผยองว่า ถ้ามีฝีมือแล้วก็พวกเรามาประลองกันสักตั้ง ใครแพ้ต้องเรียกอีกฝ่ายว่าพี่สาว คิดว่าข้าจะกลัวเจ้าอย่างนั้นเหรอ ฝีมือที่สับสนวุ่นวายแต่ไม่เก่งสักอย่าง ข้ายังไม่มองอยู่ในสายตาด้วยซ้ำ เจียนหวูซวงเยาะเย้ยระหว่างพวกนางทั้งสองพูดกันแค่คำสองคำ เป็นอันต้องทะเลาะกันทุกครั้ง เปรียบเหมือนกับน้ำและไฟ อย่ามัวมาเสียเวลาอยู่กับตรงนี้ ลีชีเย่กล่าวตัดบทการทะเลาะของทั้งสอง และสั่งออกไปว่า หวูซวง เจ้ายังมีงานต้องทำอีกเยอะเลยนะ ไปตั้งใจฝึกฝนให้ดี สำหรับเจ้าน่ะ หากต้องการเป็นพี่สาวก็ไม่ยาก เชื่อฟังคำของข้าแต่โดยดี ไปฝึกวิชาเดี๋ยวนี้ อย่าให้พรสวรรค์ของเจ้าต้องเสียของ ใครบอกว่าข้าจะฝึกฝนวิชากันล่ะ หลงจิงเซียนจ้องมองหลี่ชีเย่อย่างอารมณ์เสีย สิ่งที่นางเกลียดที่สุดคือการฝึกวิชา ไม่เช่นนั้นแล้ว นางคงไม่หนีออกมาจากป้อมปราการอสูร อย่างนั้นหรอ หลี่ชีเย่เหลือบมองนางทีหนึ่งและกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้น เจ้าอยากจะไปเดินเล่นทั่วไปหรือไม่ อยากจะไปเปิดหูเปิดตาที่โลกอสูรปีอานหรือไม่ เพื่อดูโลกภายนอก โลกอสูรปีอาน เมื่อนางได้ยินชื่อนี้แล้วถึงกับดวงตาลุกวาว และอยากจะลองไปทันที หลี่ชีเย่กล่าวอย่างเอ้อระเหยและไม่สะทกสะท้านว่า หากเจ้าอยากไป ก็จงทำตัวว่านอนสอนง่าย ไม่เช่นนั้นแล้วข้าจะจับเจ้าโยนกลับไปยังป้อมปราการอสูร อีกอย่าง ทักษะของเจ้าในเวลานี้เป็นอย่างไรบ้างแล้วล่ะ มีพรสวรรค์อมตะตั้งแต่กำเนิด ประสบผลสำเร็จเพียงเท่านี้ก็ลำพองตนว่าเหนือกว่าใคร ด้วยมาตรฐานเพียงเท่านี้ของเจ้า นับว่าเป็นการเสื่อมเสียต่อพรสวรรค์อมตะของเจ้า หากข้ามีพรสวรรค์อมตะไว้ในการครอบครองแล้วก็ วันนี้ข้าคือจักรพรรดิอมตะแล้ว ไม่เหมือนกับเจ้า ที่เป็นได้แค่ครึ่งครึ่งกลางๆเช่นนี้ ฮะ ใครว่ามาตรฐานของข้าใช้ไม่ได้กัน หลงจิงเซียนไม่ยอมรับกับคำกล่าวเช่นนี้ ต่อให้เย่ชิงเฉินมาข้าก็สามารถประลองกับเขาได้ หลี่เชียเหลือบมองนางและกล่าวอย่างจริงจังว่า อย่าทำเป็นไม่ยอมรับ แม้ว่าเจ้าจะเรียนรู้ทักษะจักรพรรดิอมตะมามากมาย แต่ทว่าล้วนแล้วแต่ผิวเผินไม่ได้ลึกซึ้ง ไม่สามารถแสดงพลังที่สุดยอดที่สุดออกมาได้ สำหรับมาตรฐานอย่างเจ้านั้น เพียงข้าแสดงกายาอมตะก็สามารถสยบเจ้าไว้ได้ จนดิ้นไม่หลุด สำหรับเย่ชิงเฉินที่เจ้าเอ่ยถึงนั้น ในสายตาของข้า เขายังไม่นับเป็นตัวอะไร หลี่เชียกล่าวอย่างจริงจังต่อหลงจิงเซียนว่า เจ้าน่ะ คือพรสวรรค์อมตะ อย่าได้เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับประเภทกุ้งฝอยอย่างเย่ฉิงเฉิน หากเจ้าคิดจะเปรียบเทียบกับใคร ก็ควรจะเปรียบเทียบกับจักรพรรดิอมตะหญิงฮ่องเตียน หรือจักรพรรดิอมตะเฟยหยางในประเภทนี้ ในขณะที่พวกเขาอายุอย่างน้อย ในด้านพรสวรรค์นั้นยังห่างชั้นเทียบกับเจ้าไม่ได้เลย แต่ทว่ายามเมื่อพวกเขาอายุเช่นเจ้า พวกเขาก็เกรียงไกรไปทั่วล่า หลงจิงเซียนมีความหยิ่งผยองในตัว แต่ทว่าเมื่อเอ่ยถึงจักรพรรดิหญิงฮ่องเตียน นางเองก็มีความรู้สึกว่าหยิ่งผยองไม่ขึ้น ความจริงแล้วต่อให้เป็นจักรพรรดิอมตะคนอื่น เมื่อต้องเอ่ยถึงจักรพรรดิอมตะหญิงฮ่องเตียนแล้ว ก็หยิ่งผยองไม่ขึ้นเช่นกัน เจ้าจงไปฝึกฝนทักษะวิชาพื้นฐานที่ดีที่สุดของเจ้าให้ดี อย่าได้ทำให้พรสวรรค์อมตะของเจ้าต้องเสียของ หลี่เชี่ยสั่งไปว่า เวลานี้แม้แต่เจี้ยนหวูซวงก็เดินได้ไกลกว่าเจ้า นางเองมีทักษะธนูที่เป็นของตนเองแล้ว แล้วเจ้าล่ะ ข้ารู้นะว่าเจ้าหยิ่งผยองมากทีเดียว แต่หากเจ้าไม่มีพรสวรรค์อมตะแล้ว เจ้าจะเอาอะไรมาพยอง ยิ่งไม่ต้องพูดถึงไปแข่งกับเจี้ยงหวูซวง ด้วยสติปัญญาของเจ้า แม้แต่ผู้ฝึกตนธรรมดาก็สามารถทิ้งห่างเจ้าไม่เห็นฝุ่น หลี่ฉีเย่ราวกับเป็นอาจารย์ที่เข้มงวด และกล่าวสั่งสอนหลงจิงเซียนอย่างจริงจัง ฐานะของหลงจิงเซียนในป้อมปราการอสูรนับว่าเป็นองค์หญิง เป็นคุณหนู เป็นสมบัติล้ำค่าที่ยิ่งยวด ทุกคนล้วนแต่รักและเอ็นดูนาง อีกอย่างด้วยความที่นางมีพรสวรรค์ที่น่าตกใจ เรียนปุ๊บก็ทำได้ปั๊บ ทำให้บรรดาผู้อาวุโสคิดจะว่ากล่าวนาง แต่ก็พูดไม่ออก จึงมีแต่ความหลงรักและหลงรัก ตอนนี้ถูกหลี่เชียกล่าวตำหนิเช่นนี้ ปรากฏว่าหลงจิงเซียนที่หญิงพยองกลับไม่สามารถตอบโต้ได้ หลงจิงเซียนถึงกับเงียบขรึมขึ้น และไม่พูดจาอยู่นาน หลี่เชียมองดูนางพร้อมกับสั่งการว่า นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เจ้าจงเริ่มฝึกฝน ส่วนบรรดาทักษะจักรพรรดิอะไรเหล่านั้น เจ้าก็เพียงแค่ฝึกฝนเล่นๆ เป็นบางครั้ง ให้วางน้ำหนักไปที่การฝึกฝน ทักษะวิชาของตนเอง เจ้าอย่าได้คิดว่าบิดาของเจ้าจะทิ้งให้เจ้ามาอยู่ข้างกายข้าง่ายๆเช่นนี้ การที่เขาให้เจ้ามาอยู่ข้างกายข้า มันเป็นความพยายามของเขา หลี่ชีเย่กล่าวด้วยท่าทีที่เฉยเมยว่า หากไม่เป็นเพราะเห็นแก่บิดาเจ้าที่รู้จักกาลเทศะแล้วก็ข้าก็ขี้เกียจจะให้เจ้ารั้งอยู่ที่นี่ด้วยซ้ำ ในเมื่อเจ้ารั้งอยู่ที่นี่แล้ว ต่อไปนี้ถึงเวลาฝึกก็ต้องฝึก ถึงเวลาเล่นข้าจะพาเจ้าไปเล่นเอง ไม่ง่ายนักกว่าหลงจิงเซียนจะเงยหน้าขึ้นมาดู มองดูหลี่ชีเย่ นางไม่ได้แสดงอาการโกรธออกมา นางทำตัวสนิทสนมและดึงแขนหลี่ชีเย่และกล่าวว่า ตกลง เจ้าจะให้ข้าฝึกวิชาก็ไม่ยาก แต่หากข้าพยายามฝึกแล้ว เจ้าจะต้องให้เจี้ยนหวูซวงเรียกข้าว่าพี่สาว หลี่ชีเย่มองหน้านางแวบหนึ่งและกล่าว ฮ่า มีการต่อรองด้วยนะเนี่ยรอให้เจ้าสามารถแซงหน้าเจี้ยนหวูซวงให้ได้เสียก่อนแล้วค่อยมาต่อรองกับข้าฮะเก่งนักหรอข้าจะต้องแซงหน้านางได้อย่างแน่นอนหลงจิงเซียนแสดงความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมจากนั้นก็กล่าวท้าทายต่อเจี้ยนหวูซวงว่าเวลานี้ข้าจะไปฝึกแล้วนะรอให้เจ้าเรียกข้าว่าพี่สาวกล่าวเสร็จนางก็หัวเราะคิกๆจากไป ใครบอกว่าข้าจะเรียกนางว่าพี่สาวหลังจากหลงจิงเซียนเดินจากไปแล้วเจี้ยนหวูซวงจ้องมองหลี่ชีเย่และกล่าวอย่างน่าเกรงขามออกมาหลี่ชีเย่อมยิ้มและกล่าวว่าเจี้ยนหวูซวงที่หญิงพยองของเราทำไมจู่ๆไม่มีความมั่นใจเสียแล้วล่ะหรือว่ากลัวแพ้ต่อนางอย่างนั้นหรอสาวน้อยตระกูลหลงแม้ว่านางจะมีพรสวรรค์อมตะที่ไม่ธรรมดาแต่น่าเสียดายที่นางเล่นมากเกินไปทำให้พลาดโอกาสสำคัญไปถ้าหากว่าก่อนหน้านั้นนางได้สร้าง12วงแหวนต้องยอมรับว่าเจ้าคงตามทันนางได้ยากอยู่น่าเสียดายที่นางพลาดโอกาสไปแล้วเวลานี้ขอเพียงเจ้าก้าวเดินไปตามเส้นทางศาสตร์ธนูของเจ้าอย่างมั่นคงอนาคตไม่แน่ว่านางจะสามารถแซงหน้าเจ้าไปได้ ใครว่าข้ากลัวนางจะแซงหน้าข้าได้เจี้ยนหวูซวงกล่าวอย่างหยิ่งพยองและจริงจังว่าข้าเคยกลัวใครที่ไหนข้าชอบอารมณ์เช่นนี้ของเจ้าแบบนี้แหละหลี่ชีเย่พยักหน้าพร้อมทั้งยิ้มและกล่าวว่าเป้าหมายของเจ้าหาใช่สาวน้อยตระกูลหลงเจ้าน่ะเดินไปตามทางของเจ้าก็พอขอเพียงเจ้าทุ่มเทกับทักษะธนูเช่นนั้นแล้วเจ้าก็คือเจ้า เป็นเหมือนดั่งชื่อของเจ้าทักษะธนูที่เป็นหนึ่งไม่มีสองเป็นเพียงหนึ่งเดียวนิรันดร์กาลเข้าใจหรือไม่สำหรับความสำเร็จของผู้อื่นจะเป็นเช่นใดนั้นมันไม่ได้สำคัญที่สำคัญก็คือตัวเจ้าเองคือเป็นหนึ่งไม่มีสองเจียนหวูซวงเงียบขรึมไปชั่วครู่สุดท้ายแล้วนางก็พยักหน้าเบาๆตอนที่834ชื่อตอนว่าสติปัญญาของเมี่ยวฉาน ภายในตำหนักแห่งหนึ่งของหุบเขากลืนสวรรค์บรรดาผู้อาวุโสทั้งหลายต่างมารวมตัวกันอยู่ที่ตรงนี้บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดหลี่ชีเย่มันจะรังแกคนมากเกินไปแล้วผู้อาวุโสผู้หนึ่งทุบโต๊ะดังเปรี้ยงอดที่จะร้องเสียงดังออกมาด้วยความโกรธไม่ได้อาจารย์ของเจิงเฟยก็กล่าวด้วยความเครียดแค้นว่าหลี่ชีเย่มันไม่เห็นใครอยู่ในสายตาเลยสังหารศิษย์ของพวกเรากระทำการอุกอาจในเขตอิทธิพลของพวกเราเหมือนกับว่าพวกเราไม่มีตัวตนอย่างนั้นหุบเขากลืนสวรรค์ของพวกเราต้องไม่ยอมนิ่งดูดายอย่างเด็ดขาดผู้อาวุโสทั้งสองท่านโปรดระงับอารมณ์เอาไว้ก่อนขณะที่ผู้อาวุโสสองคนกำลังแค้นเคืองเป็นอย่างมากเมี่ยวฉานก็เอ่ยอย่างช้าๆว่าสิ่งนี้กล่าวสำหรับหุบเขากลืนสวรรค์ของพวกเราหาใช่เรื่องเลวร้ายเสียที่เดียว แต่ที่หลี่ชีเย่สังหารนั่นมันเป็นสิทธิ์ของหุบเขากลืนสวรรค์ของพวกเรานะอาจารย์ของเจิงเฟยอดจะกล่าวออกมาไม่ได้ เมี่ยวฉานพยักหน้าและกล่าวว่าข้าเข้าใจได้ถึงสภาพจิตใจของผู้อาวุโสดี หุบเขากลืนสวรรค์ของพวกเรามีศิษย์จำนวนนับแสนศิษย์ไม่เป็นทางการยิ่งมีมากดังดอกเห็ดหากว่าศิษย์ของพวกเราถูกสังหารหนึ่งคนหุบเขากลืนสวรรค์ของพวกเราก็ต้องส่งกองกำลังใหญ่ออกไปทุกครั้งหุบเขากลืนสวรรค์ของพวกเรายังจะทำอะไรได้อีกหรือแค่ทำสงครามอย่างเดียวก็สามารถทำให้เราล่มสลายได้แล้วยิ่งไปกว่านั้นเจี้ยนหูซวงก็ใช่ว่าจะใช้วิธีการที่ต่ำทรามทำการลอบโจมตีสังหารเจิงเฟยสองฝ่ายทำการสงครามกันซึ่งหน้าการถูกสังหารนั้นบอกได้เพียงว่าฝีมือสู้เขาไม่ได้ หรือจะปล่อยให้เจิงเฟยต้องตายเปล่าอย่างนั้นอาจารย์ของเจิงเฟยกล่าวด้วยความรู้สึกไม่สบอารมณ์เป็นอย่างมาก เมี่ยวฉานกล่าวอย่างจริงจังว่าผู้อาวุโส ข้ารู้ว่าท่านไม่พอใจแต่ข้าว่ากันตามเนื้อผ้าแล้วท่านผู้อาวุโสท่านอื่นก็อยู่ที่นี่สมควรทำเช่นใดข้าเชื่อว่าบรรดาผู้อาวุโสคงรู้แจ้งกันอยู่ภายในใจดียกตัวอย่างผู้อาวุโส ท่านมีศิษย์อยู่กว่า10คนขณะที่ผู้อาวุโสของหุบเขาเกลือนสวรรค์พวกเรานั้นมีจำนวนหลายสิบคนจำนวนนี้ยังไม่นับบรรดาผู้อาวุโสรุ่นบุกเบิกผู้คุมกฎหากการตายของศิษย์หนึ่งคนพวกเราก็ต้องแก้แค้นแล้วก็ยกเว้นการแก้แค้นแล้วพวกเรายังจะทำอะไรได้อีกการเข้าข้างพวกกันเองข้อนี้ข้ารู้ในฐานะที่เป็นนิกายขนาดใหญ่ก็สมควรที่จะเข้าข้างพวกเดียวกันเพื่อให้คนอื่นรู้ว่าหุบเขากลืนสวรรค์ของพวกเราจะใช่รังแกกันง่ายๆเมียวชานกล่าวต่อด้วยเสียงทุ้มต่ำว่าแต่ทว่าการที่จะเข้าข้างพรรคพวกตัวเองนั้นก็ต้องดูเหตุการณ์เหมือนกันหากว่าเจิงเฟยนั้นปฏิบัติภารกิจของนิกายแล้วต้องตายอย่างน่าอนาถภายใต้เงื้อมมือของผู้อื่นความแค้นนี้เราต้องได้รับการชำระอย่างแน่นอนแต่ท่านผู้อาวุโสก็ควรเข้าใจว่าการปฏิบัติของเจิงเฟยในครั้งนี้เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าถูกผู้อื่นยุยงและกระทำการโดยไม่ได้รับการมอบอำนาจจากทางนิกายทำการรวบรวมเผ่าปีศาจศักดิ์สิทธิ์นิกายและแคว้นต่างๆหวังประโยชน์ส่วนตนเขาสมควรรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง หลานรักเวลานี้หลี่ชีเย่ได้เหยียบบนหัวของพวกเราแล้วพวกเราคงจะนิ่งดูดายไม่ได้ผู้อาวุโสอีกผู้หนึ่งกล่าวด้วยเสียงทุ้มต่ำออกมา ข้ายังไม่เคยบอกว่าจะละเว้นให้กับหลี่ชีเย่เมียวฉานส่ายหัวเบาๆและกล่าวว่าบุญคุณความแค้นระหว่างพวกเรากับหลี่ชีเย่ต้องได้รับการสะสางเป็นแน่แต่ไม่ใช่เวลานี้ เมียวฉานมองดูบรรดาผู้อาวุโสและกล่าวว่าหลี่ชีเย่หาใช่คนที่พวกเราจะต่อกรได้โดยง่ายแม้ว่าพวกเราจะเป็นนิกายเชื้อสายจักรพรรดิอมตะมีสิ่งจัดตั้งเพื่อการสืบทอดที่หวั่นเกรงในอำนาจของพวกเราแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องเกรงกลัวพวกเราเวลานี้เพียงแค่หลี่ชีเย่ปล่อยข่าวออกไป ยังคงมีเหล่าบรรพชนเที่ยงธรรมหรือเทพบรรพชนที่ใกล้จะตายพร้อมที่จะทำงานให้เขาอย่างเต็มใจเหล่าท่านผู้อาวุโสต่างก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์มามากมายควรจะเข้าใจได้ว่าถึงแม้ตามสถานการณ์ในปัจจุบันพวกเราจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากแต่สถานการณ์สำหรับพวกเรากลับไม่เอื้ออำนวยนักเช่น อาณาจักรนักปรุงยาที่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ก็ยังต้องปลีกตัวและเก็บตัวเงียบขณะที่พวกเรากลายเป็นเป้าที่ใหญ่ที่สุดของโลกสมุนไพรหินต่อให้เป็นเช่นนี้ก็ตามหุบเขากลืนสวรรค์ของพวกเราไม่เคยต้องเกรงกลัวต่อผู้ใดพันล้านปีที่ผ่านมาพวกเราได้ฝ่าคลื่นลมมาแล้วจำนวนนับไม่ถ้วนยังคงยืนหยัดได้โดยไม่เสื่อมคลายอาจารย์ของเจิงเฟยกล่าวคำพูดเช่นนี้ออกจะมั่นใจเกินไปเมียวฉานส่ายหน้าเบาๆและกล่าวความเป็นจริงแล้วเมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นหลังๆมานี้หุบเขากลืนสวรรค์ของพวกเราออกจะทำตัวเด่นดังเกินไปสมควรที่พวกเราต้องอ่อนข้อลงบ้างสิ่งนี้สำหรับพวกเราแล้วหาใช่เป็นเรื่องเลวร้ายเสียที่เดียวพันล้านปีที่ผ่านมาเชื้อสายจักรพรรดิอมตะที่ล่มสลายไปก็มีอยู่ไม่น้อยแม้แต่ครานั้นอาณาจักรอสูรศักดิ์สิทธิ์ที่หยิ่งยโสโอหังมิใช่ว่าล้มคลื่นลงเหลือไว้เพียงเถ้าธุลีหรอกหรือเมื่อเปรียบเทียบกับอาณาจักรอสูรศักดิ์สิทธิ์ในครานั้นหุบเขากลืนสวรรค์ของพวกเราก็ไม่นับว่าเป็นอะไรได้เมื่อเอ่ยถึงอาณาจักรอสูรศักดิ์สิทธิ์แล้วถึงกับทำให้ผู้อาวุโสคนอื่นๆถึงกับเงียบขรึมขึ้นมาในตอนที่อาณาจักรอสูรศักดิ์สิทธิ์ยังคงอยู่นั้นหุบเขากลืนสวรรค์ของพวกเรายังไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาเลยเสียด้วยซ้ำตลอดเวลาที่ผ่านมาการล่มสลายของอาณาจักรอสูรศักดิ์สิทธิ์ถือเป็นเครื่องเตือนใจของบรรดาเชื้อสายจักรพรรดิอมตะจำนวนมากสถานการณ์สำหรับหุบเขากลืนสวรรค์ในยุคนี้ของพวกเรานับว่าไม่อาจจะสู้ดีนักเรียกได้ว่ามีเหตุการณ์ผันผวนเกิดขึ้นทุกหย่อมย่าบรรดาผู้อาวุโสก็คงรู้ดีอยู่แก่ใจว่าการแย่งชิงตำแหน่งจักรพรรดิอมตะของพวกเรามีโอกาสริบหรี่มากหมิงเย่เซียจากอาณาจักรนักปรุงยาเหมยโอนานตระกูลเจี้ยนหลงเย่ชิงเฉินแห่งอาณาจักรยอดภูผาศิลาล้วนแล้วแต่เป็นยอดคนแห่งยุคทั้งสิ้นมีผู้อาวุโสที่คิดจะเสนอความคิดเห็นแต่ทว่าสุดท้ายก็ต้องอดกลั้นเอาไว้กล่าวสำหรับหุบเขาเกรียนสวรรค์แล้ว หลานชายอีกาทองคำนับว่ามีพรสวรรค์ที่สูงยิ่งโดยแท้จริงเรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะที่โดดเด่นเป็นอย่างมากแห่งยุคแต่ทว่าในใจของผู้อาวุโสบางคนก็เข้าใจเป็นอย่างดีว่าเมื่อต้องเปรียบเทียบกับเย่ชิงเฉินแล้วเจ้าชายอีกาทองคำก็ยังด้อยกว่าขั้นหนึ่งมีผู้อาวุโสบางคนมองไปยังเมี่ยวฉานแต่ทว่าเมี่ยวฉานไม่ยินดีที่จะแทนที่ตำแหน่งของเจ้าชายอีกาทองคำยิ่งไปกว่านั้นเผ่าอีกาทองคำมีบทบาทและฐานะไม่น้อยในหุบเขากลืนสวรรค์ เรียกได้ว่าในเวลานี้จะให้เมี่ยวฉานมาแทนที่เจ้าชายอีกาทองคำต้องก่อเกิดความวุ่นวายภายในขึ้นในหุบเขากลืนสวรรค์อย่างแน่นอนหุบเขากลืนสวรรค์ของพวกเราไม่เกรงกลัวต่อผู้ใดเมี่ยวฉานกล่าวกับบรรดาผู้อาวุโส แต่ทว่าพวกเราควรต้องจำยอมบ้าง แม้ว่าศิษย์จำนวนไม่น้อยของผู้อาวุโสที่อยู่ณที่นี้จะสนิทสนมกับเย่ชิงเฉิน แต่ข้าก็ยังคงต้องชี้แจงว่า เย่ชิงเฉินหาใช่มิตรของพวกเรา อย่างน้อยขอเพียงข้ายังอยู่ ข้าไม่ต้องการให้หุบเขาเกลือนสวรรค์ของพวกเรากับเย่ชิงเฉินไปมาหาสู่กันมากเกินไปนัก ในยุคนี้ เย่ชิงเฉินต้องการจะเป็นจักรพรรดิอมตะ เขาต้องการหินที่ให้เขาเหยียบย่ำขึ้นไป เขาต้องการจะสยบทุกคน เขาต้องการจะปกครองเก้าโลก หุบเขากลืนสวรรค์ของพวกเราคือเป้าหมายที่ดีที่สุดของเขา หากหุบเขากลืนสวรรค์ของพวกเราล่มสลายลง ยังจะมีใครกล้าขวางทางเขาอีก หลานสาว อย่าลืมสิ เจ้าชายอีกาทองคำกับเย่ชิงเฉินนั้นคบหากันชนิดที่เรียกได้ว่าเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันเลยนะ มีผู้อาวุโสกล่าวเตือนสติเมี่ยวฉานเบาๆ เรื่องนี้ข้ารู้ เมี่ยวฉานกล่าวเสียงทุ้มต่ำว่า ดังนั้นข้าจึงได้กล่าวเตือนทุกคนเป็นพิเศษ แม้ว่าศิษย์น้องจะสาบานฉันพี่น้องกับเย่ชิงเฉิน ข้าก็ไม่ต้องการจะให้หุบเขาเกลือนสวรรค์ของพวกเราไปมาหาสู่กับเย่ชิงเฉินมากจนเกินไปนัก เมื่อเอ่ยถึงตรงนี้แล้ว เมี่ยวฉานต้องทอดถอนภายในใจเบาๆ ความจริงแล้ว นางเคยพูดกับเจ้าชายกาทองคำเรื่องนี้เป็นการส่วนตัวมากกว่าหนึ่งครั้ง แต่น่าเสียดายที่เจ้าชายกาทองคำไม่ฟังนางเลย ในความรู้สึกของเมี่ยวฉานแล้ว ด้านวิธีการด้านเล่ห์เหลี่ยม เจ้าชายอีกาทองคำเทียบไม่ได้เลยกับเย่ชิงเฉิน ท้ายที่สุดแล้วเจ้าชายอีกาทองคำเป็นได้แค่เบี้ยให้เย่ชิงเฉินหลอกใช้เท่านั้น บรรดาผู้อาวุโสไม่ได้กล่าวอะไรต่อไปอีก ความจริงแล้วบรรดาผู้อาวุโสมีสิทธิ์จำนวนมากที่ไปมาหาสู่กับเย่ชิงเฉิน และความสัมพันธ์ที่ไม่เลวเลยทีเดียว เกี่ยวกับเรื่องนี้มีผู้อาวุโสบางคนมองว่าเมียวฉานกังวลมากจนเกินไป อย่างไรเสีย หุบเขาเกรียนสวรรค์ก็มีความสัมพันธ์อันดีกับอาณาจักรยอดภูผาศิลาเสมอมา และทั้งสองเคยมีความคิดที่จะร่วมเป็นพันธมิตรต่อกันอีกด้วย เรื่องที่จะนำมากล่าวในวันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง หลังจากที่เมี่ยวฉานที่เหม่อลอยได้สติกลับมาอีกครั้ง นางมองดูบรรดาเหล่าผู้อาวุโสและกล่าวว่า แม้ว่าลีชือเย่ได้ทำลายประเทศขนนกของพวกเขาไป แต่หากมองในอีกแง่มุมหนึ่งแล้ว เรื่องนี้หาใช่เรื่องเลวร้ายสำหรับพวกเรา เวลานี้เผ่าปีศาจศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ดินแดนของพวกเขากำลังสับสนวุ่นวาย เพื่อความสงบสุขของดินแดนตอนใต้ของพวกเรา นับจากวันนี้เป็นต้นไป ให้ผู้อาวุโสซือดูแลพื้นที่อิทธิพลของเผ่าปีศาจศักดิ์สิทธิ์ ผู้อาวุโสหวังดูแลพื้นที่ของนิกายหลุมกะโหลก ผู้อาวุโสซุนดูแลพื้นที่ของประเทศขนนก สำหรับหุบเขาเกลือนสวรรค์แล้ว การที่พวกเผ่าปีศาจศักดิ์สิทธิ์ถูกทำลายไป ย่อมเป็นผลดีต่อหุบเขากลืนสวรรค์โดยแท้จริง หุบเขากลืนสวรรค์จะได้ถือโอกาสเอาพื้นที่เหล่านี้กลับคืนมา ทั้งยังไม่ต้องสูญเสียกำลังเลยแม้แต่คนเดียว แม้ว่าผู้อาวุโสหลายคนจะไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับเรื่องของเย่ชิงเฉิน แต่ภายในใจของบรรดาผู้อาวุโสก็ยังคงเห็นด้วยอย่างเต็มที่กับการตัดสินใจของเมี่ยวฉาน ดังนั้นเมื่อเมี่ยวฉานได้มีการตัดสินใจแล้ว บรรดาผู้อาวุโสก็ต่างเห็นด้วยเป็นเอกฉันท์ หลานชายอีกาทองคำใกล้จะออกมาจากการฝึกตนแล้ว เรื่องของเจี้ยนหวูซวงที่อยู่ในเขตอสูร เราควรจะปิดบังเขาไว้หรือไม่ เมื่อเมี่ยวฉานสั่งการจบแล้ว ก็มีผู้อาวุโสเอ่ยขึ้น เมื่อมีการเอ่ยถึงเรื่องนี้แล้ว บรรดาผู้อาวุโสจำนวนไม่น้อยต่างก็มองตากันและกัน ไม่ต้องการจะเอ่ยถึงเรื่องนี้ บรรดาผู้อาวุโสตลอดจนบรรพบุรุษภายในหุบเขาเกรียนสวรรค์ ต่างก็เห็นด้วยที่เมี่ยวฉานและเจ้าชายกาทองคำจะได้ครองคู่กัน แต่ทว่าเจ้าชายกาทองคำกลับดูเฉยชาต่อเมี่ยวฉานที่เขาชื่นชอบก็คือเจี้ยนหวูซวง ก่อนหน้านั้น เขาได้ตามเกี้ยวพาราสีเจี้ยนหวูซวง เจ้าชายกาทองคำเคยรั้งอยู่ที่เขตปรุงยาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมาก แต่ว่าน่าเสียดายเจี้ยนหวูซวงนั้นหยิ่งพยองเป็นอย่างมาก ไม่ได้ให้ความสนใจต่อเจ้าชายกาทองคำเลย เรื่องนี้คงไม่มีอะไรจะต้องปิดบัง ต่อให้ปิดบังได้ชั่วขณะ ก็ไม่สามารถปิดบังไปได้ตลอด อะไรที่สมควรจะรู้ก็ให้เขารู้เถอะ เมียวชานได้แต่ถอนหายใจเบาๆ และสลดใจกับเรื่องนี้ บรรดาผู้อาวุโสก็ไม่ได้กล่าวสิ่งใดออกมา ความจริงแล้วทุกคนในหุบเขากลืนสวรรค์ต่างก็รู้ดีว่า เมียวฉานได้ทุ่มเทและเสียสละให้กับเจ้าชายอีกาทองคำมามากมาย นางละทิ้งการแย่งชิงตำแหน่งผู้สืบทอดของหุบเขากลืนสวรรค์ เพื่อให้ผู้คนทั่วล่าได้รู้ว่า เจ้าชายอีกาทองคำคือยอดอัจฉริยะอันดับหนึ่งของหุบเขากลืนสวรรค์ นางยอมแอบซ่อนตัวอยู่หลังฉาก หาไม่แล้วเมี่ยวฉานในวันนี้คงมีชื่อเสียงโด่งดังคุกคามต่อทั่วโลกสมุนไพรหิน กระทั่งมีโอกาสเทียบเคียงกับพวกเหมยโอนานและเย่ชิงเฉินแล้ว ที่ประเทศไฟสวรรค์ ภายในที่พักตระกูลเทีย หลี่ชิเย่คอยสวดมนต์ให้กับแผ่นป้ายศิลา ภายใต้การยืนหยัดสวดมนต์ทุกวันของหลี่ชิเย่ ในที่สุดก็เกิดผลลัพธ์ขึ้นมาแล้ว ในวันนี้หลี่ชิเย่ได้สวดบทคัมภีร์จนจบบทสุดท้ายแล้ว ทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้น ในที่สุดแผ่นป้ายศิลาก็ได้สว่างไสวขึ้นมา มีสมบัติซ่อนอยู่ที่นี่จริงๆอย่างนั้นหรอ เมื่อแผ่นป้ายศิลาเรืองแสงขึ้นมาหลงจิงเซียน เจี้ยนหวูซวง พวกเขาก็ต่างล้อมวงกันเข้ามา แม้แต่เทียหลานที่เย็นชามาโดยตลอดก็อดไม่ได้ที่จะเข้ามาดู ตอนนี้แผ่นป้ายศิลามีอักขระยันต์ปรากฏขึ้นทีละตัวทีละตัว เมื่ออักขระยันต์ปรากฏแล้ว หลี่ชิเย่ได้ทำการสวดมนต์อีกครั้ง แต่ที่เขาสวดครั้งนี้จะไม่เหมือนกับที่เคยสวดก่อนหน้านี้ ท่ามกลางเสียงสวดมนต์ของหลี่ชิเย่ บรรดาอักขระยันต์ที่ปรากฏออกมานั้น กลับถักทอเข้าด้วยกัน ชั่วพริบตาเดียวอักขระยันต์ที่ถักทอกันนั้น กลับกลายเป็นคัมภีร์เล่มหนึ่ง ยอดเยี่ยม วิธีการเช่นนี้เกรงว่าน่าจะเป็นฝีมือของจักรพรรดิอมตะ เมื่อหลงจิงเซียนได้เห็นคัมภีร์ที่เกิดจากการถักทอของอักขระยันต์แล้ว นางถอนหายใจออกมาด้วยความจริงใจ หลี่ชีเย่ยื่นมือไปพลิกดูตำราเล่มนั้นทีละหน้าทีละหน้าอย่างช้าๆ สุดท้าย เขาได้พลิกไปถึงหน้าหน้าหนึ่งและหยุดอยู่ตรงนั้น นาทีนี้กลางหน้าผากของเขาได้เปิดออกอย่างช้าๆ ปรากฏเป็นอักขระยันต์ขึ้นมาทีละตัวทีละตัว อักขระยันต์แต่ละตัวได้ลอยออกมาแล้วไปรวมกันที่หน้าคัมภีร์หน้านั้น เมื่ออักขระยันต์เหล่านี้ได้เข้าไปอยู่ในบทคัมภีร์หน้านั้นแล้ว ได้กลับกลายเป็นคาถาบทหนึ่ง และเปล่งประกายเจิดจ้าออกมา ในเวลานี้เองคัมภีร์เล่มนั้นได้หายไป จากนั้นก็ปรากฏเป็นประตูขนาดเล็กขึ้น ที่แผ่นป้ายศิลา มันดูคล้ายกับหน้าต่างบานหนึ่ง